สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมก๊อฟจาก Live Media ครับ วันนี้เราจะมารีวิวซอง KYDEX กันนะครับ นี่เป็นซอง KYDEX นะครับอ่าหลายท่านอาจจะมีปัญหาเดียวกันกับผมนะครับ ก็คือว่า พอเราซื้อปืนที่มันแบบชาวบ้านชาวช่องไม่ค่อยเล่นแล้วนะครับ แล้วก็มาคู่กับการมีไฟฉายติดปืนเนี่ย มันทำให้เราหาซองปืนยากนะฮะก็ มันจะมี หลายเจ้าอยู่นะครับที่รับทำซอง KYDEX นะครับ ก็อันนี้เป็นซอง KYDEX นะครับ หรือพูดง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้นะก็คือมันคือการสั่งตัดซองปืนแบบ custom นี่ก็คือตอนนี้นะครับก็คือ ปืนเอ่อ ซี แซด พี สิบ ซี เนี่ย ก็มีคนเล่นบ้าง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ยมเท่ากล็อก นะฮะไฟฉายที่เราติดในวันนี้นะครับก็คือ Olight นะครับ ก็เป็นไฟฉายที่เริ่มจะมีชื่อเสียงในระดับมากเลยมีชื่อเสียงเลยหลายๆคนก็หันมาเล่นกันนะครับ ก็แต่พอสองอย่างนี้มาจับคู่กันเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะมีซองปืนรองรับนะครับ น้อยน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ต่อให้มีก็เป็นแบบฟังก์ชันแบบใช้ยากๆต้องปลดหลังปลดหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่สะดวกพูดง่ายๆ เวลาเราจะเล่นซ้อมแบบยิงเร็วแบบชักขึ้นมายิงอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย มันไม่สะดวก ก็สั่งตัดครับจบใจจบเรื่องไปนะฮะ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันนะครับเป็นพกนอกนะครับใส่ไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นพกในนะครับอันนี้ผมไม่ถอดออกเพื่อให้ทุกคนเห็นก่อนนะครับก็คือปกติถ้าเราถอดอะแดปเตอร์ฝั่งนี้ออกแล้วนะครับ เอาฝั่งกิ๊บล็อกฝั่งนี้ครับมาใส่เป็นพกในก็จะใช้เป็นปืนพกซ่อนได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วขนาดปืนของตัวนี้มันไม่เหมาะจะพกซ่อนอยู่แล้วแหละแต่ว่า มีฟังก์ชันไว้ย่อมดีกว่า <laughs> เอ่อแล้วก็ผมให้เขาเว้นไว้นะครับเผื่อว่าอนาคตนึกคึกครับอยากใส่ red dot อะไรอย่างงี้นะเผื่อเผื่อเอาไว้ใช้อ่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับโอเค อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันจำเป็นเลยที่มันจะต้องหยิบขึ้นมาแล้วยิงได้เลยคือมันต้องเป็นมันต้องเป็น ซองที่หยิบได้รวดเร็วและปลอดภัย อย่างนี้อ่าจะมีบางรุ่นที่แบบใช้นิ้วชี้กดล็อก กดปลดล็อกเนี่ยบางครั้ง พลาดเข้านิ้วเข้ากรงไกแล้วก็เกิดอันตรายได้นะครับก็ตัวนี้อาจจะ ตอบโจทย์กว่าเหมาะกว่านะครับสำหรับบางบางคนนะครับสำหรับผมด้วยนะครับแล้วก็ ทางร้านก็ดีมากนะครับก็คือตอนแรกเขาทำแล้วส่งมาให้ผมเนี่ย fitting มันไม่ดีมันไม่ได้มันมันชักเร็วอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็คุยกับเขาก็ส่งกลับไปให้เขาแก้ไขให้เขาก็ใจดีส่งกลับไปแก้ไขให้ได้นะครับก็ก็เรียกได้ว่า ของดีและก็อยู่ในมือคนดีด้วยนะครับ ก็อันนี้คืออวยนิดนึงอวยนิดนึงเขาเขาเขาโอเคครับก็ผมก็คุยกับเขาตรงๆว่าเออมันมีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงก็เขาก็แก้ไขให้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ มันเหมาะสมแล้วกับการที่เราสั่งตัดซองปืนนะครับ มันก็เหมือนเราไปตัดสูทเนาะถ้าเราใส่ไม่พอดีเราจะตัดทำมะเขืออะไรใช่ไหมครับก็อันนี้ก็คือการแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยิงแบบจับเวลานะครับ
มา
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงนะครับ ยิงเร็วนะครับอ่าก็คือเราจะจะให้ดูเวลาที่หยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงเลยนะฮะของซองนี้นะครับ อ่าฝีมือผมอาจจะไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าก็ประมาณหนึ่งนี่ โอเค เดี๋ยวให้กันเป็นคนกดเวลาครับ
ผู้ยิงพร้อมนะครับ
ครับ
เตรียมพร้อม
เวลาครับ ศูนย์จุดเก้า
อีกสักนัดไหม
อีกสักนัดครับ
อันนี้มันกดได้เลยปะ ไม่ต้อง reset นะ
ไม่ต้อง reset
โอเค
นี้ปืนอยู่ในสภาพพร้อมยิงนะครับ เวลาครับ
ศูนย์จุดเก้าสี่ครับ
ช้าลงนะครับ
ต้องเร็วกว่านี้นะฮะ ศูนย์จุดห้า ครับ
ปืนอยู่ในสภาพพร้อมยิงครับ
โอเคครับ shooter ready
เวลาครับ
สุดยอด
ศูนย์จุดแปดเก้า เร็วขึ้นครับ ก็ ไม่ถึงหนึ่งวินาทีนะครับสำหรับซองนี้ก็คือเร็วอยู่ครับเร็วอยู่ ก็ หวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนนะครับ ที่ตามหาซองที่จับคู่กับปืนของตัวเองนะครับ สำหรับปืนบางประเภทที่มันหาซองยากๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้สั่งสั่งตัดไปเลยนะครับ ซอง KYDEX ครับ work นะครับ เล่นซ้อมยิงเร็วเล่นซ้อมอะไรเงี้ยดีมากเลยครับ โอเคครับ วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ